มาละขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 72 นะครับ ต้นทางอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพนะ ผ่านแยก Samsen มาแล้วนะครับ1233นะครับคันนำ ไปแล้วนะ ปิดท้ายด้วยหมายเลข1137นะครับผม เดี๋ยวจะไปจอดตรง ข้างหน้าเราอีกนะครับนะ ติดไฟแดงเครื่องกั้นตรงจุดตัดทางรถไฟ สุดยอดมากเลยนะครับผม